หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับคิดว่าพืชกินอาหารทางรากได้ทางเดียว มันเป็นทางตรงก็จริงครับ เพราะรากมีหน้าที่ดูดเอาน้ำขึ้นมาเก็บไว้ที่ใบ แล้วก็ดูดเอาธาตุอาหารที่อยู่ในดินขึ้นมาด้วยพืชกินอาหารนะฮะ อย่างน้อยๆก็คือ17ธาตุ14ธาตุในดิน อีก3ธาตุในอากาศ14ธาตุในดินก็คือมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุหลักนะ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันธาตุรองเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมคลอรินนิกเกิลคือธาตุเสริม ดังนั้นเมื่อมันเอามาเก็บไว้ที่ใบปั๊บเนี่ย มันก็จะปรุงอาหารแล้วก็สร้างแป้งแล้วก็สร้างกรดอะมิโน เพื่อเอาไปใช้ ปุ๋ยน้ำรุ่งทองมีกรดอะมิโนพร้อมธาตุหลักรองเสริมอยู่ในนี้พร้อมเสร็จขีดเส้นใต้ มีกรดอะมิโนฉีดปุ๊บเอาไปใช้ได้เลย18ชนิด แล้วก็มีธาตุอาหารหลักรองเสริมตามที่ผมกล่าวมาอยู่ในนี้ <coughs> แต่ทีนี้ หลายคนบอกเอ้าแล้วทำไมต้องไปฉีดทางใบอ่ะก็มันกินทางรากแล้ว ทางรากมีปัจจัย ที่เป็นอุปสรรคเยอะแยะนะครับ 1. ดินต้องไม่แน่นไม่แข็ง 2. รากต้องแข็งแรง รากแข็งแรงก็มีขนรากเยอะถึงจะดูดอาหาร ไปใช้ได้เยอะ ดินต้องไม่เป็นกรดเป็นด่างต้อง pH หรือว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่พอดีอ่ะ 5-7 ประมาณนี้ อุณหภูมิซึ่งเราควบคุมยากมากนะครับ ต้องไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไป เห็นไหม และความชื้นนะครับเราห้ามไม่ได้ฝนฟ้าจะตกเนี่ยต้องพอดีแห้งเกินไปก็ไม่ได้ เปียกแฉะเกินไปก็ไม่ได้ เห็นไหมครับ ปัจจัยเยอะมากเลย และที่สำคัญที่สุดมีธาตุอาหารหลายตัวซึ่งมันดูดยากพืชดึงขึ้นมาใช้ได้ยากก็คือเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีส โมลิบดีนัมพวกนี้ ซึ่งมีความสำคัญมากเพราะมันมีหน้าที่นำไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไปใช้ มันต้องทำงานผสมผสานกัน นะครับมันจึงจะออกฤทธิ์มันจึงจะสามารถปรุงอาหารได้ดี ดังนั้น ใบเนี่ยจึงมีส่วนสำคัญในการที่จะ ถ้าท่านใดจะทำพืชนอกฤดูจะทำให้ผลผลิตออกเร็ว ทำให้เพิ่มขนาดทำให้เพิ่มรสชาติสีสันจำเป็นต้องให้อาหารทางใบครับ ใบพืชเนี่ยข้างบน เปลือกของมันเนี่ย epidermis นะครับมันมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้มีการระเหยน้ำ หรือว่าคายน้ำแล้วก็ไม่ให้น้ำเข้า ข้างล่างเป็นปากใบ ส่วนตรงกลางๆมันมีหน้าที่แลกเปลี่ยน พวกออกซิเจนและในนี้มันมีตัวปรุงอาหารเขาเรียกว่าคลอโรพลาสต์นะครับในใบเนี่ย <coughs> ดังนั้นเวลาเราฉีดปุ๋ยน้ำเข้าไปปุ๊บมันก็ปรุงอาหารได้เลยไง สร้างความเขียวและใบคือห้องครัว ขีดเส้นใต้อีกครั้ง ใบพืชคือห้องครัวถ้าทำใบได้ดีลูกจะดีดอกจะดีปลูกพืชงามแค่ไหนก็ตามถ้าไม่มีดอกก็ไม่มีลูกครับ ดังนั้นท่านต้องทำใบให้ได้ พืชถ้าใบดีนะครับไม่ใช่บ้าใบนะครับถ้าใบดี ดอกจะดีผลก็จะดีดังนั้นแนะนำให้ปุ๋ยน้ำรุ่งทองครับ สุดยอดเพิ่มผลผลิต เพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันและสามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรให้ได้ผลผลิตมากขึ้นแน่นอน สุดยอดครับ